โอ้อันนี้อันนี้อันนี้นะเป็นประตูระบายน้ำบ่เนาะจะว่า
แมนประตูระบายน้ำเราค่อยว่านะ
แม่นบ่
เพราะว่าค่อยไปหลายจุดค่อยเห็นแต่แบบนี้นายเต้ย
อืมอืมอืม
เวลาเศษขยะหลายๆแม่นบ่
เออเออ
ฝนตกหนักๆจริงๆเพิ่นสิใส่แบบนี้แหละกวาด
เออเออ อืม
ตักขึ้น
บ่
แมน
เออ
แล้วก็มีรถขยะมาทอยมาเอาอีกเด้
เออ
มีรถต่างหากอีก
คีบใส่รถขยะเนาะ
คีบสิรถขยะบ่แม่นว่า
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าลงเอาคนงมคือบ้านเฮาเนาะ
บ่ประมาณเพิ่นนี่นะ
อันนี้ น้ำขึ้นน้ำลงเพิ่นมีบอกได้บ่วินอันนี้
เอาจักเม็ดจัก
บ่วินบ่วินข่อยหากะมาเห็นนี่
เห็นยังไงเต้ย
รถตักขี้เหงื่อบ้านเพิ่นนั่น
ใส่รถตักขี้เหงื่อ
นี่
มันแม่นไหมเต้ย
แม่นบ่วินนี่
ค่อยคิดว่าเป็นเหล็กธรรมดาสิได้
บ่แล้วอันนี้รถตักขี้เหงื่อบ้านเพิ่น
รถนี่คือบ่มีตีนบ่มีล้อ
เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่นี่เลย
ฮะ
แปลว่าขี้เหงื่อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันนี้เล็กๆกันเห็นบ่แบบน้ำมาไหลเลยขี้เหงื่อมาโฮมนี่แหละเพิ่นใส่รถนี่คีบขึ้นมาเพื่อเอาไปถิ่ม
อ๋อโดยโดยโดย
เออ
เอาง่ายๆรถคันนี้จอดปะไว้นี่เลย
แม่นนี่คือเทคโนโลยีนี่คือเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย
แบบบ่ได้ง่ายไปไส
เพิ่นบ่ได้ใช้คนงมคือบ้านเฮาใด
โอ้
เออ นี่นี่บ่พี่กล้องวงจรนะเอาดิเอาเบิ่งเยอะนะเบิ่งน้ำบ่
ว่าเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งน้ำในย่านปลาดุกปลาปลาคอมันขึ้น
อ้าวแม่นบ่
ได้บ่แม่น
ข่อยยินเขาเจ้าว่าว่ากล้องกล้องวงจรอยู่ประเทศไทยนั่นหาง่ายกว่าหาเห็ดปวกเห็ดละโงกบ้านเฮาอีกว่าซั่นโอ้ว่ะ
มันมันหลายเด้
เออไปทางใดก็พอเด้
แม่นแม่นแม่น
อยู่จุดนี้มันเป็นรอยโตบ่จุดเฮาอยู่นี่โอ้อันนี้อันนี้อันนี้นะเป็นประตูระบายน้ำบ่เนาะจะว่าบ่
แม่นประตูระบายน้ำเราค่อยว่านะ
แม่นบ่
เพราะว่าค่อยไปหลายจุดค่อยเห็นแต่แบบนี้นายเต้ย
อืมอืมอืม
เวลาเศษขยะหลายๆแม่นบ่
เออเออ
ฝนตกหนักๆจริงๆเพิ่นสิใส่แบบนี้แหละกวาด
เออ อืม
ตักขึ้น
บ่
แม่น
เออ
แล้วก็มีรถขยะมาทอยมาเอาอีกเด้
เออ
มีรถต่างหากอีก
คีบใส่รถขยะเนาะ
คีบสิรถขยะบ่แม่นว่า
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าลงเอาคนงมคือบ้านเฮาเนาะ
บ่ประมาณเพิ่นนี่นะ
อันนี้ น้ำขึ้นน้ำลงเพิ่นมีบอกได้บ่วินอันนี้
เอาจักเม็ดจักเม็ด
เออ
จักจักวัดจักวัดขึ้น
คักเนาะบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นจะยันเพิ่นสิฮู้บ่ว่า
อืม
ลูกไปยังน้ำจากอันนั้นจากอันนี้
เออ
อันนั้นเวลาน้ำท่วมมันบอก
เออเออเออ
เพิ่นฮู้หมด
เออเนาะ
เพิ่นบอกหมดน่ะ
น้ำมาแบบเกินเกินกำลังที่แบบว่าที่รับแล้วเนาะ
เจ้าว่าน้อยกว่าประเทศไทย
อ๋อเพิ่นเพิ่นสิมีแบบมาตรฐานแบบว่า ถ้าน้ำมาประมาณเท่านี้เท่านี้คือปล่อยได้ถ้าเกินกว่านี้บ่ได้แล้วต้องสูบออกแล้วเนาะโอ้คักเนาะเออ
หาหาหาเบิ่งยากได้แบบนี้ไอ้เต้ย
เออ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 
บ้านเฮามีบ่แบบนี้
โอ้ยบ่เคยเห็นได้
บ่เคยเห็นเนาะ
เนาะ
แม่น
เออ
แล้วก็สิมีเจ้าหน้าที่มาเบิ่งอีกได้นี่
อยู่ข้างในน่ะคือจะเป็นเครื่องสูบเออประตูกั้นน้ำได้บ่วิ
กันน้ำเปิดน้ำ
เออ
ได้บ่ เจ้าเจ้าคิดว่าไงเต้ย
ฮู้แล้วฮู้แล้ว
ไอ้เต้ย
ฮะ
จุดนี้น่ะ
ฮะ
มี กลางคืนนี่มี
คนเฝ้า
คนนอนเฝ้าได๋ เจ้าเชื่อบ่ ดูแลหม่องนี้
เออ
เข้าใจบ่
แม่นแนวนั้นบ่
ดูแลหม่องนี้เฉพาะคลองโตนี้
เออ
อันนี้ความจริงนะ
เออ
เพราะว่าบ่าววินเคยไปถามคนฮู้จัก
โอ้
บ่าววินฮู้จักกับเขามาก่อน เขาว่า
ปลอดภัยไว้ก่อน เพิ่นเขียนเห็นบ่น่ะ
อ่า
คือหยังอะน่ะ
ไส
อันนี้ ปลอดภัยไว้ก่อน
ก็คือแบบย่านคนตกคนหยัง เข้าใจบ่
คือหยังวะ
ตามบ่าววินนะ
สถานีคลองกระจะ คลองกระจะอีหยังจักอย่างนี่แหละ เฮาก็อ่านบ่เป็นเว้ย เขียนป้ายอยู่
จะแปลกไว้
หือ
แต่บางประเทศนี่ใช้คนงมได้นี่
โอ้ย
ลงแล้วนี่
อันนี้ อันนี้สิแม่นหม่องเพิ่นแบบว่าเปิดน้ำออก ถ้าน้ำล้น น่าจะเชื่อมกับคลองแสนแสบบ่ ข้อยก็บ่ฮู้เด้
อาจจะเป็นไปได้นะเต้ย
แบบว่าน้ำล้นมาแล้วเพิ่นก็เปิดน้ำมานี่
ไปคลองใหญ่
เพราะว่าตัวนั้นเด้ ประตูกั้นน้ำเด้
แม่น หม่องเปิดน้ำ ตัวนี้นั่นเป็นรถกวาดขี้เหงื่อเนาะ
ตัวนี้เป็นรถตักขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อมาแล้วก็ตักขี้เหงื่อออก แบบว่าย่านมันปิดทางน้ำเดินกั้น เพิ่นเฮ็ดระบบปานนี้เนาะ ประเทศไทยเนาะ
โดย โดย
ป๊า ระบบในเมืองเพิ่นเด้นี่ คือ
ระบบแบบว่า
บ่ให้น้ำท่วมเลย
ทันสมัยแล้วนะ ความคิดของเพิ่นนี่แบบว่าเทคโนโลยีอีหยัง
เออ มาพี่ ข้อยสิพาเจ้ามาเบิ่งนี่ บ่าววิน นี่เด้
นี่ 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 ท่อนี่
ท่อน้ำประปาเด้
ท่อน้ำประปาบ่
เออ นี่นะ
เครื่อง
สูบน้ำเด้นะ
เครื่องสูบน้ำ
เออ
ไปเบิ่งความจริง
เครื่องสูบน้ำเด้บ่าววิน
แม่นบ่
แม่น
เครื่องสูบน้ำคือใหญ่แท้
ว้าย เขาเฮ็ดมาตรฐานเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาตรฐานเด้
นี่นะ
แม่น
นี่เด้อพี่น้อง
เครื่องสูบน้ำเด้นี่เด้
สูบน้ำ ตู้ปั่นไฟ
เออ
นี่พี่น้อง เห็นบ่
อันนี้น่าจะเป็นตู้ปั่นไฟนะบ่าววิน
น่าจะเป็นตู้ปั่นไฟเด้
เออ แม่นๆ
โอ้ คือใหญ่แท้เต้ย
เนาะ
โอ้
เพิ่นเพิ่นเอาไปตากแดดตากฝนแนวนี้เลยเนาะ
เพิ่นปะแบบนี้เลยเด้
เออ โอ้ แล้วมีโลโก้ของเพิ่นอีก แบบของเขตของหยังเพิ่น
เพิ่นบ่ได้เสียดายเด้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
สวัสดีครับผม
ลืมบ่หั้น ลืมสวัสดี เอฟ ซี ข้อยซ้ำ
นี่ ท่อ
เออ ท่อนี่ท่อน้ำเพิ่นเด้เนาะ เพิ่นเอามาเตรียมไว้เนาะ
เตรียมไว้ เออ ปะไว้แบบนี้ซื่อ
เออ เออ
คันว่าบ้านเฮานี่บ่เหลือเด้ปะนี่นะ
เออ
ไปแล้วนี่
เฮ็ดท่อน้ำนาเนาะ
เดี๋ยวเขาแบกไปใส่ไฮ่นาเขาแล้ว
เออ
นี่นะ แล้วบอกประเทศไทย
คักอีหลีเนาะ เฮาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ฮะ
เฮาอยู่ไส เขตไสนี่ๆ
ว่าไปเรื่อย
เบิ่งก่อนนะ
ถ่ายไปเรื่อยๆ เด้อมื้อนี้เด้
อืม
มาพิสูจน์ความจริงให้พี่น้อง
อ๋อ รามคำแหง รามคำแหง บ่าววินยังอยู่รามคำแหงเด้
ยังอยู่รามคำแหงอยู่บ่
เออ ซอยห้า ซอยห้า
ซอยห้า
รามคำแหงซอยห้า
ห้องก็อยู่หม่องใด
โอ้ย ก็อยู่ทองหล่อ
นี่ เจ้าเชื่อบ่าวเต้ยนี่ เห็นบ่นี่ น้ำนะอยู่ข้างล่างพุ้นน่ะ
แม่นๆๆ
เออ ประตูระบายน้ำนะ
อ่า แม่น
ເພິ່ນຕໍ່ເຕີມນີ້ທີ່ເປັນແບບນີ້ນະ
ເພິ່ນຊິທຸບເຮັດໃໝ່
ເພິ່ນຊິຕໍ່ເຕີມฟุตบาทນີ້ແຫຼະ
ແມ່ນ ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ໄດ້ນີ້
ແມ່ນ
ເຊື່ອໂລດນະ
ແຕ່ວ່າເພໜ້ອຍໜຶ່ງເພິ່ນເຮັດໃໝ່ແລ້ວນະ
ເຊື່ອໂລດ ເຊື່ອໂລດ ມາເທື່ອໜ້ານີ້ເພິ່ນບໍ່ເຫັນແລ້ວບັດນີ້
ບໍ່ເຫັນແລ້ວ
ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ແລ້ວ
ເພິ່ນເຮັດໃໝ່
ແມ່ນບໍ່?
ພັງໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ເດ້ປະເທດໄທນີ້
ແມ່ນ
ແມ່ນຮື້ເຮັດໃໝ່ໂລດເດ້
ແມ່ນ
ເພາະມັນບໍ່ໝັ້ນຄົງເດ້
ມັນຂີ້ຮ້າຍນີ້ແຫຼະ
ຂີ້ຮ້າຍແລ້ວເຮັດໃໝ່ໂລດ
ແມ່ນ ເສຍໜ້າ ເສຍໜ້າເສຍຕາເດ້
ແມ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເສຍດາຍເດ້
ເອີ
ເງິນເພິ່ນມະຫາສານເນາະ
ແມ່ນ เสียตังค์ไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้
ແມ່ນ ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ປະຊາຊົນ
ສົມກຽດສົມສັກສີເພິ່ນເນາະ ປະເທດໄທເນາະ.
ແມ່ນ ຜູ້ໃດກໍຢາກມາປະເທດໄທ ເພາະວ່າ ແມ່ນ ຂຶ້ນຊື່ປະເທດໄທແລ້ວໃຜກໍຢາກມາໂລດນະ.
ເດ້ ໂຊລຸມລົດນີ້ ນີ້ ນີ້ ຖ່າຍເຂົາເບິ່ງໄດ້ນີ້ ໝ່ອງເຂົາຂາຍລົດ
ໂຊລຸມລົດ
ໝ່ອງເຂົາຂາຍລົດນີ້
ລົດຫຼູປະເທດໄທ.
ເອີ ທີ່ວ່າມະນຸດຖາມວ່າປະເທດໄທບໍ່ມີລົດຫຼາຍນະ ເບິ່ງ
ມະນຸດຖາມວ່າບໍ່ມີລົດ
ໝ່ອງເຂົາຂາຍລົດນີ້
ປະເທດໄທບໍ່ມີລົດຫຼູ ມະນຸດຖາມວ່າ.
ເອີ
ນີ້ໃຫ້ມືນຕາເບິ່ງນີ້
ມືນຕາເບິ່ງຄັກໆເນາະ.
ມືນຕາເບິ່ງຄັກ ເອີ ຄັກໆນີ້.
ຢ່າຊິມືນຕາດຽວໄດ້ ມືນສອງຕາບໍ່?
ມືນສອງຕາ.
ເອີ ເຂົ້າທ່າເວີຍ ຈະເວົ້າວ່າ ເບິ່ງນະ ຕົ້ນ ຕົ້ນຫວ້ານ້ຳ ບ້ານເຂົາຍັງປູກເປັນໄມ້ປະດັບ.
ແມ່ນໆ
ໄປ ຍ່າງໄປເລື້ອຍ ໄປກັບບ່າວວິນເນາະ.
ເຈົ້າຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເຕີ ເຈົ້າມາເຫັນປະເທດໄທມື້ນີ້?
ຮະ?
ໄດ້ມາເບິ່ງແບບນີ້ແລ້ວ
ຂ້ອຍກໍຮູ້ສຶກດີເດ້.
ດີບໍ່?
ອືມ ຂ້ອຍຢາກເກັບ
ໄດ້ເບິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ.
ຂ້ອຍຢາກແບບວ່າຖ່າຍທອດຄວາມຈະເລີນແບບນີ້ ແບບວ່າໃຫ້ພີ່ນ້ອງຄົນບ້ານເຮົາໄດ້ເຫັນນຳເຮົາເດ້.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເທື່ອວ່າຄົນຢູ່ເມກອກເມກາເພິ່ນເຫັນເນາະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ບາງເທື່ອ ເອັຟ ຊີ ມາແຕ່ເມກາຍັງອັນນັ້ນຂ້ອຍໄດ້ ເຫັນບໍ່ ເອັຟ ຊີ ທີ່ເພິ່ນຢາກໄປລ້ຽງເຂົ້າລ້ຽງນ້ຳເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍເພິ່ນເຫັນເຮົາໃນຄລິບແລ້ວ ເພິ່ນກໍຢາກພາເຮົາໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເດ້.
ວ່າເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງຄລິບເຮົາເນາະ.
ເອີ ເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງຄລິບເຮົາ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍຍ່າງມາເບິ່ງເປັນແມ່ນບໍ່ລະ?
ອືມ.
ເພິ່ນກໍດີຕົນວ່າ ເອີ.
ລາມຄຳແຫງ ສາມທັບໜຶ່ງ.
ຍັງຢູ່ລາມຄຳແຫງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເບິ່ງນີ້ ກ້ອງວົງຈອນນີ້ຕິດນີ້ ມາເຕີ
ຫື
ສາຍໄຟນີ້.
ອີກໜ້ອຍກໍບໍ່ມີແລ້ວ.
ນີ້ເບິ່ງສາຍໄຟບ້ານເພິ່ນ ຍັງບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ອີກໜ້ອຍກໍບໍ່ມີແລ້ວ.
ບໍ່ມີແລ້ວເນາະ.
ເອີ ອີກໜ້ອຍບໍ່ມີ ເຊື່ອໂລດ.
ເບິ່ງນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຮັດຕັນເລີຍ.
ສິບປີຂ້າງໜ້ານີ້ກໍຊິບໍ່ເຫຼືອແລ້ວຄັບ. ເພິ່ນຊິເອົາລົງດິນເບິດເດ້ ບ້ານເພິ່ນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນຄິດໄວ້ແນວນັ້ນເດ້.
ແນວນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນຢູ່ບົນອາກາດ.
ມັນຂີ້ຮ້າຍນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າ.
ດິນເນາະ.
ເອີ ໂອ້ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດໃໝ່ຕົວນີ້. ເບິ່ງ ເບິ່ງລົດໄຟຟ້າບ້ານເພິ່ນ ລົດໄຟຟ້າບ້ານເພິ່ນ ໂອ້ ໂອ້
ນີ້ບໍ່?
ເອີ.
ຍ່າງໄປເນາະ ເອົາເว้นสิย่างไปหยังนะ
มักกะสันเด้นี่เด้เด้เด้รถฮอนไดเด้ มนุษย์ถามว่าประเทศไทยบ่มีรถฮอนได แม่น
แต่ว่ามันแตกต่างกัน
รถฮอนไดอีห้างเขาบ่มาเลย รถเศษเหล็กอะ แต่รถฮอนไดแบบรถตู้รถเก๋งน่ะมี
มี
คันละล้านกว่าบาทพุ้นเด้
บ่แม่นธรรมดา
เออ ฮอนไดอีห้างบ้านเฮาว่าแล้ว คันละแสนบาท คันประเทศไทยเพิ่นบ่ซื้อ เพิ่นเอาไปขายเป็นเศษเหล็ก โลจักบาทเหล็กประเทศไทย
แม่นๆๆ
เออ แนวนั้นเด้ นี่ นี่เพิ่นกำลังแบบซ่อมแซมเฮ็ดใหม่เด้บ่าววิน
เพิ่นปรับปรุงเนาะ
เพิ่นปรับปรุงประเทศไทยแนวนี้เด้
แบบว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าบ่หยุดเนาะ
นี่ อันนี้บ่าววินกับบ่าวเต้ยพลเนาะ พาเพิ่นมาเที่ยวพี่น้อง เที่ยวให้สมใจเด้อเจ้ามื้อนี้เด้
อ เที่ยวให้สมใจ ไปเบิ่งหลายอย่างนะมื้อนี้
ประเทศไทยนี่มีหลายอย่าง เบิ่ง เบิ่งสะพานลอยบ่าววิน เฮาย่างมาน้อยเดียวนึง หั่นน่ะสะพานลอยนะ
พอมา สี่หมื่นกว่าสะพานเนาะ
มา มาเฮ็ดได้ล่ะ
เฮ็ดสะพานลอย
เออ โอ้ บ่าววิน บ่าววิน
จะได้ปิดคลิปนะ
โอเค โอเค
เฮาสิไปถ่ายอีกหม่องนั้นอีก
โอเค
ได้บ่
ได้ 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 ได้
จ้ะ โอเคนะ เอาได้
ว่า
สบายดีเพิ่นนะนี่ บอกกับเพิ่นนะ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาบ่าววินเพิ่นมาเลาะแถวนี้แหละ เพิ่น เพิ่นไปเห็นหม่องอันเขาตักขยะเนาะ
แม่นๆ
รถตักขยะ ก็พากันสงสัย ท่อใหญ่ๆนี่เพิ่นฝังลงดินเลยเด้
ฝังดินบ่นี่
ท่อน้ำประปาเด้
อยู่ใต้ดินเลย
แม่น ท่อน้ำประปาเด้นี่ โอ้ บ่แม่นท่อน้อยๆเด้ ท่อนี้เด้
ท่อบักหนาๆเนาะ
แม่นๆๆ โอเค บ่าววินก็ฝากวิดีโอคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
ครับผม
ไว้พ้อกัน อี พี หน้า ไป
โอเคนะครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็ขอจบคำว่าสบายดีครับ สวัสดีครับ
พี่น้องเนาะ นี่ๆๆ ทุกคน รถไฟฟ้าบ้านเพิ่นนี่ นี่คือรถกระเช้าไฟฟ้าเพิ่นนะ ซ่อมเนาะ โอเคนะบ่าววินนะ
ครับผม
คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพียงส่ำนี้เด้
อ ครับผม
ไว้พ้อกันคลิปใหม่เนาะ
ครับผม
สบายดี สวัสดีครับ